เรารู้มาละการเทรดเนี่ยมันต้องมีองค์ความรู้พื้นฐานยังไงบ้าง แล้วเราจะใช้ Platform ไหนล่ะ Platform ในการที่ใช้เทรดในตลาด Forex อันไหนสำคัญเดี๋ยวนี้จะมาวิเคราะห์และพาเจาะละเอียด โอเคครับทุกคน สวีดัสสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับรายการ มิสเตอร์ Pok Talk กับช่อง Pok Innovate นะครับ มีอีกหลายคนนะครับถามผมว่าเออเนี่ยเรารู้มาละว่าใน การเทรดเนี่ยมันต้องมีองค์ความรู้พื้นฐานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็รู้คำศัพท์อะไรบ้างที่จะแบบไปเล่าเรื่องเท่ๆไปเล่าคำศัพท์พวกเนี้ยไปพ่นให้เพื่อนเนี่ยงงๆ เราจะได้ดูเท่ดูเฟี้ยวซะหน่อยนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีอีกหลายคนเนาะที่ถามผมมาว่า แล้วเราจะ ใช้ Platform ไหนล่ะในการเทรดบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมมาขยี้ให้นะครับว่า Platform ในการที่ใช้เทรดในตลาด Forex อันไหนสำคัญ หรือว่าอันไหนใช้การยังไงบ้างนะครับ และเหมาะต่อการใช้งานอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์และพาเจาะละเอียดนะครับอ่ะใครพร้อมแล้วไปเลยครับ โอเคนะครับ เราเริ่มต้นจากการถาม Chat จี พี ที เหมือนเคยนะครับว่าเออเนี่ยถ้าฉันอยากเป็นนักเทรดนี่ ฉันอยากเป็น นักเทรด Forex ฉัน ควร ต้อง ใช้ Platform ไหนเป็นบ้าง เป็นบ้างอย่างไร อ่าโอเคนะครับ ลองถามน้องเข้าไปนะครับ หนึ่งเลยเขาบอกว่าการที่คุณจะเป็นเทรดเดอร์ในตลาด Forex นะครับ เราต้องใช้ Platform ที่มีชื่อว่า MetaTrader โฟร์ และ MetaTrader ไฟว์ ให้เป็นนะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่า MetaQuotes นะครับ หลักการการใช้ MetaQuotes เนี่ยมันคือเป็น Platform นะครับที่เอาไว้ใช้เข้าออเดอร์ในการเทรดนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น Platform ที่นิยมมากที่สุดนะในตลาด Forex นะครับ เพราะเป็น Platform ที่เราสามารถเทรดได้ทั้งคริปโตนะครับ สกุลเงินนะครับ น้ำมันนะครับ ทรัพย์สินหุ้นต่างๆนะครับ ที่เป็นประเภทที่เขาย้ายเข้ามาในตัว ซี เอฟ ดี เนาะ ซึ่งตัว MetaQuotes นะครับ สินทรัพย์ที่อยู่ข้างใน MetaQuotes เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละโบรกเกอร์ด้วย ว่าโบรกเกอร์ไหนเขาจะให้นะครับ อะไรทรัพย์สินอะไรเข้าไปในตัว MetaQuotes ของเขาบ้างนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆครับ MetaQuotes เนี่ยเป็นเหมือนแบบ Platform Platform หนึ่งนะครับที่ เชื่อมต่อนะครับระหว่างเทรดเดอร์กับโบรกเกอร์นะครับเข้าหากัน นะครับอ่ะเทรดเดอร์ส่งคำสั่งไปนะครับคำสั่งจะถูกส่งจากตัวของ MetaQuotes นะครับ MetaQuotes เนี่ยจะไปลิงก์คำสั่งให้กับโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์ถึงจะยิงคำสั่งนั้นไปที่ตัวตลาดกลางนั่นเองนะครับสรุปสั้นๆง่ายๆครับเทรดเดอร์ทุกคนนะครับที่อยู่ในตลาด Forex ส่วนมากนะครับที่นิยมมากที่สุดเขาจะใช้ MetaQuotes โฟร์ กับ MetaQuotes ไฟว์ นะครับหรือว่า เอ็ม ที โฟร์ กับ เอ็ม ที ไฟว์ ที่เราเรียกกันนี่แหละ แล้วตัวไหนมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็จะใช้มาอย่างยาวนานมาก ส่วน เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับที่หลายๆคนเนี่ยก็จะชอบย้ายมาใช้กัน เพราะว่ามีฟังก์ชันมีฟีเจอร์ในการใช้ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับสามารถกดลากกราฟเป็นอิสระนะครับมากกว่าตัวของ เอ็ม ที โฟร์ ซะอีกนะครับนั่นคือ เอ็ม ที ไฟว์ เนาะณปัจจุบันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ เอ็ม ที โฟร์ นะครับแล้วก็ใช้มาอย่างยาวนานเนาะตั้งแต่แบบผมเข้ามาเทรดใหม่ๆนะครับพอถึงจุดๆหนึ่งครับอ่าผมก็เริ่มแบบเอ้ยลองมาศึกษาดูซิว่า เอ็ม ที ไฟว์ มันจะใช้ยังไงแล้วมันมีฟีเจอร์ยังไงบ้างนะครับปรากฏว่าครับทุกวันนี้ผมใช้ เอ็ม ที ไฟว์ มาเนี่ยน่าจะ สองถึงสาม ปีละนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง Platform ที่ตอบโจทย์นะครับต่อการเข้าเทรดเพราะว่ากราฟมันค่อนข้างอิสระมาก แต่ว่าในหลายๆโบรกเกอร์นะครับไม่แน่ใจนะว่าโบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์จะมีทั้ง เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ หรือเปล่า บางโบรกเกอร์ก็มีแค่ เอ็ม ที โฟร์ ครับ บางโบรกเกอร์ก็มีทั้ง เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับแล้วแต่โบรกเกอร์นั้นจะซื้อ Platform ตัวนี้ไป plug in ยังไงบ้าง ซึ่งการซื้อ Platform การซื้อเซิร์ฟเวอร์พวกนี้ก็จะมีต้นทุนนะครับโบรกเกอร์ไหนที่เป็นโบรกเกอร์ใหญ่อยู่แล้วนะครับเขามีต้นทุนในการลงทุนที่สูงเขาก็จะสามารถซื้อได้ทั้งสอง Platform นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ ตัวของ Platform MetaQuotes เนี่ยหรือว่า เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับเขาเรียกเขาบอกว่าเป็น Platform ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในชุมชนของนักเทรดเนาะแล้วก็คือมันมี อุปกรณ์นะครับมี tool เนี่ยในการเข้าไปวิเคราะห์กราฟได้จำนวนมากนะครับแล้วก็ตั้งค่าคำสั่งซื้อคำสั่งขายเนี่ยได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับและยังสามารถใช้ร่วมกับตัวของ อี เอ นะครับ อี เอ คือ Expert Advisor นะครับหรือว่าเป็นบอทเทรดอัตโนมัตินั่นแหละ ซึ่งตัวพวกนี้นะครับเราจะเขียน logic อะไรบางอย่างออกมานะครับว่าให้มันเข้าเทรดในลักษณะไหนนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้ากับ logic ครับมันจะสามารถเปิดอัตโนมัติได้ ซึ่งตัวนี้ครับสามารถไป plug in นะครับใน เอ็ม ที โฟร์ หรือว่า เอ็ม ที ไฟว์ ก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้มีมานานละนะครับแต่ว่าเผื่อนักเทรดใหม่ที่เข้ามาในตลาดเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในช่องของผมนะแล้วยังไม่รู้ก็อยากอธิบายให้กับทุกคนได้ฟังนะครับถัดมาเนี่ยก็คือตัวของ เขาบอกว่าเอ่อ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยนอกจากจะเทรดในตลาด Forex ได้แล้วนะครับยังเทรดในตลาดหุ้นหรือว่าเทรดในตลาดอนุพันธ์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับวิธีการใช้นะครับก็คือการโหลด เอ็ม ที ไฟว์ มาอ่ะหรือว่าคนใหม่ๆเลยแนะนำนะครับให้เปิดบัญชี demo เข้ามาเทรดเพื่อฝึกฝนนะครับแล้วก็ใช้ควบคู่กับ indicator ต่างๆ ซึ่ง indicator ที่อยู่ในตัวของ MetaQuotes ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเรียกได้ว่าใช้คุณใช้ไม่หมดแน่นอนนี่คือสิ่งที่ผมกล้าการันตีนะครับถัดมาครับนั่นก็คือ Platform cTrader นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น Platform ที่เหมาะแก่การนะครับใช้ด้วยความยืดหยุ่นนะครับและสามารถควบคุมความเสี่ยงที่ละเอียดได้ นะครับอ่ะคือตัวนี้ครับมันยืดหยุ่นและมันละเอียดนะครับ เพราะว่ามีแพลตเอ่อเพราะในตัว Platform ตรงนี้นะครับ มันมีฟีเจอร์ที่ใช้ในการจัดการความเสี่ยงที่ค่อนข้างดีนะครับ และก็การยิงคำสั่งเนี่ยเขาจะเร็วมากกว่า MetaQuotes นะครับ เพราะตัวนี้นะครับมันเป็น Platform ที่เฉพาะนะครับ ส่วนมากพวกกองทุนพวกอะไรเขาก็จะใช้กันนะตัวของ cTrader นะครับ เพราะว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยมันไม่ได้มีความหน่วงมาก เพราะผู้ใช้ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็หน้าตาของ Platform เนี่ย มันไม่น่ารักเหมือน MetaQuotes ต้องพูดงี้นะครับ แต่ว่าตัวของฟังก์ชันฟีเจอร์หรือว่าที่ต้องเอาไปเข้าใช้เนี่ยมันมีหลากหลายมากกว่านะครับ มันดูยุ่งยากกว่านะ แต่ว่ามันใช้ได้หลากหลายมากกว่านะครับเขาเน้นเรื่องความละเอียดนะครับ ใครที่เป็นโปรเทรดเดอร์เนี่ยส่วนมากก็จะใช้ในตัวของ cTrader กันนี่แหละนะครับ หรือว่ากองทุนสถาบันนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวของ cTrader หรือว่านักเทรดแบบ local หรือว่านักเทรดที่แบบว่าเป็นนักเทรดรายย่อยแล้วกันพวก retail นะครับ ก็จะใช้ตัวของ MetaQuotes เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันรูปร่างหน้าตามันใช้ง่าย แล้วก็คำสั่งมันเปิดออเดอร์ง่ายนะครับ ถัดมานะครับก็คือตัวของ Ninja Trader นะครับ ตัวนี้ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะ แต่ก็ค่อนข้างดังอยู่นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวลองไปใช้ให้ดูนะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือตัวของ TradingView ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดละนะครับ ก็ใช้บ่อยมากที่สุดเนี่ยก็เป็น เอ็ม ที ไฟว์ นะครับในการเปิดปิดเข้าออเดอร์ แต่ตัวที่เอาไว้ดูกราฟนะครับที่มีความสวยงาม แล้วก็มีความยืดหยุ่นใช้ได้หลากหลายมากที่สุด แล้วก็มีฟังก์ชันเราสามารถไปเอา indicator คนอื่นมาใช้ได้ หรือว่าเราสามารถเขียน indicator ให้คนอื่นใช้ได้เป็นชุมชน community ที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดละณปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือตัวของ TradingView นั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่า TradingView เนี่ยใช้ยังไงกันบ้างนะครับเขาบอกว่าตัวของ Platform TradingView นะครับเหมาะแก่การใช้ในการวิเคราะห์กราฟแบบรูปแบบออนไลน์นะครับ ทุกวันนี้อ่ะอย่างในมือถือเนี่ยเราก็จะมีให้ใช้ด้วยนะครับ เป็นตัวของ TradingView นะครับ หรือว่า ใน MacBook ก็สามารถใช้ได้นะครับ ใน พี ซี นะครับ Windows ก็สามารถใช้ได้นะครับ ตัวของ TradingView เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่หลากหลายมาก ส่วนตัวผมใช้สิงอยู่ใน TradingView มากกว่าใน เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ซะอีกนะครับ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ สำหรับผมเนี่ยมีไว้แค่กดออเดอร์ แต่ในจังหวะที่ผมวิเคราะห์กราฟนะครับ หรือว่า ดูการ manage ความเสี่ยงดูระยะนะครับ ใช้ indicator เข้าไปในการช่วยในการตัดสินใจอะไรก็ตามครับ ส่วนมากผมจะสิงตัวอยู่ใน TradingView เป็นหลักนะครับถ้าวันนี้ผมเปรียบเทียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของการเทรดทั้งหมดนะครับ ผมใช้เวลาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใน TradingView นะครับ เพื่อตัดสินใจและวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ indicator ต่างๆ มาจับ นะครับ หรือว่าตัวของ Gold Hunter หรือ F ทู เนี่ยที่เป็น indicator ที่ผมใช้อยู่แล้วทุกวันนี้นะครับ ที่สามารถอย่างตัวของ Gold Hunter สามารถเอามาใช้เทรดทองใน performance ที่ ค่อนข้างดีนะครับในจังหวะที่กราฟมัน sideway เนี่ยผมก็จะเอาตัวของ Gold Hunter มา plug in ในตัวของ Trading View นะครับเพื่อวิเคราะห์แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมของกราฟณเวลานั้นนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอครับผมก็แค่เปิดดูใน MetaQuotes ครับแล้วก็กดเข้าออเดอร์แค่นั้นเองนะครับแต่หลักๆเนี่ยคือ Trading View ล้วนๆอ่ะทีนี้เรามาเจาะลึกกันบ้าง Trading View เขาบอกว่าเป็น Platform เนาะที่สามารถเอาไว้วิเคราะห์กราฟในรูปแบบของออนไลน์ได้นะครับซึ่งมีฟีเจอร์ในการแชร์ไอเดียหรือว่าการศึกษา indicator ของนักเทรดจำนวนมากนะครับส่วนตัวผมมี indicator ผมก็สามารถเขียนโค้ดนะครับซึ่งซึ่งเป็นภาษา Python หรืออะไรก็ตามเนี่ยเข้าไปนะครับเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาเรียนรู้หรือว่าเข้ามาใช้ indicator เราได้ถ้าเราเปิดใช้ฟรีนะหรือว่าคนอื่นนะครับที่มี indicator ดีๆนะครับที่เขาแบบว่ามีไอเดียแล้วเขาก็อยากทำเพื่อชุมชนอะไรเงี้ยนะครับเขาก็สามารถเขียน indicator สวยๆออกมาหรือว่า indicator ที่มันแม่นๆออกมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ได้อ่ะทีนี้ก็ขั้นตอนในการเล่น TradingView เนาะก็หนึ่งเลยคือแค่เข้าไปสมัครนะครับในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า TradingView นะครับสองคือใช้เครื่องมือนะครับที่ช่วยวิเคราะห์ indicator ต่างๆนะครับที่มีให้ซึ่ง indicator ใน TradingView เนี่ยจำไม่ได้ว่ากี่ตัวนะครับแต่น่าจะเกินหลักหมื่นอยู่นะเท่าที่ผมแบบดูดูมานะครับเพราะว่าในเทรดเดอร์คนหนึ่งอ่ะบางคนก็เขียน indicator ออกมาเป็นร้อยตัวเลยนะครับบางตัวขายก็มีบางตัวล็อกไว้นะครับบางตัวเอามาแจกฟรีก็มีนะครับซึ่งมีความหลากหลายนะครับเหมาะสำหรับชุมชนของคนที่รักการเทรดเลยแหละนะครับนั่นคือตัวของ TradingView นะครับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการฝึกฝนน้องต่างๆเนี่ยมันคือความถนัดนะครับแล้วก็มันสามารถใช้ได้หลากหลายใช้ได้หลายสไตล์แล้วกันนะครับวันนี้ผมไม่ได้บังคับให้ใครแบบใช้ indicator ใด indicator หนึ่งหรือว่าไม่ได้บังคับให้ใครเนี่ยใช้ Platform ใด Platform หนึ่งนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลอย่างส่วนตัวที่ผมพูดไปนะครับผมถนัดในตัวของอ่า TradingView นะครับผมก็ใช้ TradingView ในการวิเคราะห์กราฟทั้งหมดเลยแล้วก็มาเข้าเทรดในตัวของ เอ็ม ที ไฟว์ เป็นหลักนะครับเพราะว่าผมถนัดสอง Platform นี้นะครับส่วน cTrader ผมก็ไม่ค่อยได้แตะนะหรือว่า เอ็ม ที โฟร์ ผมก็ไม่ได้แตะมา สองสาม ปีละนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูกันว่าตัวของ TradingView มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วตัวของ MetaQuotes เนี่ยเวลาที่เราจะเข้าออเดอร์เราต้องเข้าลักษณะไหนนะครับอ่ะผมเปิดไปดูตัวของ TradingView เลยละกันนะครับโอเคนะครับมาดูกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้า TradingView เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาของ TradingView ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะนะครับมีปฏิทินข่าวนะครับมีตัวกรองช่วยเหลือนะครับว่าเราจะเทรด Forex Crypto หุ้นไทยนู่นนี่นั่นยังไงนะครับอ่ะมีชุมชนนะครับที่แบบว่าเออเขาเข้ามาประกวดเข้ามาแข่งขันในการเทรดกันนะครับภาพรวมต่างๆไอเดียที่เขาใช้แชร์กันเนาะนะครับแบบว่าก็จะเป็นไอเดียที่เขียน indicator ไอเดียการศึกษาอะไรเงี้ยครับสคริปต์ต่างๆที่เอ่อเรากำลังจะพูดคุยกันในการเขียนเครื่องมือนะครับในการช่วยเทรดตลาดนะครับตลาดทั่วโลกเป็นยังไงอ่าตลาดในไทยล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยก็จะมี Set Index นะครับอ่ามี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนู่นนี่นั่นก็จะว่ากันไปนะครับอ่ามีหุ้น อี ที เอฟ คริปโตนะครับผมมีหลากหลายมาก ข่าวทางเศรษฐกิจอ่าตลาดนี้เป็นยังไงตลาดคริปโตข่าวมีอะไรบ้างนะครับ ตลาดโลกล่ะข่าวเป็นยังไง กิจกรรมในองค์กรนะครับ การวิเคราะห์ต่างๆอ่าเอ่อโบรกเกอร์ล่ะมีโบรกเกอร์ไหนบ้างนะครับ ที่เขาแนะนำนะครับ แล้วก็ความช่วยเหลือเพิ่มเติมต่างๆนะครับอ่ะตอนนี้ผมเนี่ยได้ทำการเซตไว้แล้วว่าผมเนี่ยชอบเทรดทองคำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูหน้างานเลยแล้วกันนะครับ ก็วิธีการนะครับ กดคำว่าผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วกดคำว่า Super Chart นะครับ อ่ากดเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกราฟต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการลบหมดทุกอย่างนะ เพื่อที่เราจะ refresh ใหม่ทั้งหมดนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ผมอยู่ที่ตัวของกราฟทองคำนะครับ สังเกตได้ไงว่าเป็นกราฟทองคำครับ นั่นก็คือตรงนี้ครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ อยู่ใน time frame เอ็ม สามสิบ ครับ time frame เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากได้ เอ็ม สิบห้า คือ หนึ่ง แท่งเท่ากับ สิบห้า นาทีนะครับ เอ็ม สามสิบ ก็คือ หนึ่ง แท่งเท่ากับ สามสิบ นาทีนะครับ เราสามารถเลือกได้อีกครับว่าจะเอาแท่งเทียนเป็นลักษณะไหนนะครับอ่าแบบนี้แบบกลวงนะครับอ่าแบบอ่าเป็นเส้นอย่างนี้นะครับอ่าแบบเป็นจุดแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบเป็นระดับขั้นบันไดแบบนี้นะครับ แบบเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับเนี่ยมีให้หมดนะครับอ่ามีลักษณะหลายอย่างนะครับ สูงต่ำดำขาวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มีบาร์แบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ผมก็จะใช้แท่งเทียนธรรมดานี่แหละนะครับ เราจะได้ไม่ต้องงงเนาะอ่ะ indicator ก็จะมี indicator ที่หลากหลายมากนะครับสำหรับผมเองก็จะใช้ค่อนข้างหลายตัวนะครับ แต่ตัวที่ผมใช้มากที่สุด แล้วผมก็ปลื้มใจในการใช้มากที่สุดนั่นก็คือตัวของ Gold Hunter วี สี่ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมเนี่ยใช้ในการเทรดทองคำมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ในการเทรดเนี่ย performance ในคู่ของทองคำกับ Gold Hunter เนี่ยเรียกได้ว่า performance สูงเลยในตลาดที่เป็น sideway นะครับ ใครที่อยากจะติดต่อสอบถามนะครับ หรือว่าอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Gold Hunter ก็สามารถกดทักมาหาผมส่วนตัวได้เลยนะครับอ่ะถัดไปนะครับสิ่งที่น่าสนใจเนาะหลังจากนี้นะครับเอ่อเราเนี่ยจะมองเห็นนะครับ tool ต่างๆนะครับที่อยู่ในตัวของกราฟนะครับนั่นคือฝั่งนี้นะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปทัวร์ True นะครับเรามาดูกันครับนี่คือรายการนะครับที่ผม list ออกมาเนาะว่าผมชอบเทรดคู่ไหนบ้างอ่ะผมก็จะดูตัวของทองคำคู่กับ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับแล้วก็ อี แคด อี ยู อะไรต่างๆเนี่ยนี่แหละนะครับในการเทรดในคู่สกุล Forex ถ้าเป็นคริปโตก็จะมี บี ที ซี Ethereum นะครับ บี เอ็น บี นะครับอ่าเทรดน้ำมันเทรดหุ้นไหม Nvidia นะครับ Set Index นะครับอ่า อี เอ เนี่ยที่เพิ่งโดนโอ้โหยับไปเมื่อกี้อ่ะผมเครื่องนะผมก็เลยปิดอย่างนี้ไว้นะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะค่อยๆพาเพื่อนๆวิเคราะห์ไปแล้วกันนะครับโอเค ก็สมมุติว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในการใช้ Tool ทั้งหมด ซึ่ง Tool ในตัวของ กราฟ TradingView เนี่ยก็จะหลากหลายมากนะครับ เริ่มต้นจาก Tool แรกนะครับ ก็จะมีทั้งรูปจุดนะครับ มีทั้งรูปลูกศรเนี่ย เราก็จะได้ลูกศรออกมาแบบนี้ หรือว่าเราอยากได้แบบเนี่ยครับ นี่แบบนี้ก็เราก็จะได้แบบที่เป็นแบบ ลักษณะของกากบาทไขว้กันแบบนี้ก็จะสามารถวัดราคาได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ magic อ่ะยางลบนะครับ ก็ไว้ลบเนาะ หรือว่าตัวของจุดนะครับ ก็จะเป็นจุดประมาณนี้ แต่ผมชอบถนัดในการใช้แบบนี้นะครับ เป็นเหมือนแบบเป้าเล็งเนาะ เวลาเรายิงปืนยิงอะไรเงี้ยนะครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็นรูปแบบของเส้นแนวโน้มนะครับ เส้นเลนะครับอ่าเส้นชุดข้อมูล expansion ต่างๆนะครับอ่าการวัดมุมนะครับอ่าเส้นแนวนอน แนวตั้งก็มีให้หมดนะครับ parallel ก็มีให้หมดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูแล้วกันว่าตัวไหนที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดหนึ่งคือตัวของ trend line ครับอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าผมเห็นตรงนี้ละ ผมก็แค่มากดตรงนี้ครับปุ๊บอ่ากดคำว่าเส้นแนวโน้มนะครับ ผมก็จะตีขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็น trend line นี่คือ trend line นะครับอ่าถ้าผมอยากจะ กดให้มันแบบเป็นเส้นคู่ขนานล่ะอ่าผมใช้ MacBook นะครับ ผมก็จะใช้กดคอมอ่ากดเส้นนี้นะครับปุ๊บกด Command นะครับ แล้วกดลากขึ้นไป นี่ก็จะเป็นเส้นคู่ขนานแบบนี้ นะครับ หรือว่าใครเนี่ยที่แบบว่าโอ๊ยฉันแบบขี้เกียจทำแบบนี้สามารถทำเป็นเส้นคู่ขนานที่ได้ไหมกดได้ครับนี่ครับ กดคำว่านะครับปุ๊บกดคำว่า parallel channel นะครับ parallel แปลว่าการคู่ขนานครับ กดลากขึ้นมาปุ๊บนี่ครับปุ๊บนี่แล้วก็เป็นแบบนี้นี่เราก็สามารถใช้เส้น parallel ได้ ทีนี้เราอยากตั้งค่าให้เส้น parallel เป็นสีขาวทำไงนะครับนี่กดคลิกครับปุ๊บตั้งเป็นสีขาวได้ไหม นะครับนี่นะเส้นตรงนี้เป็นสีขาวเอาทำให้หนากว่านี้ได้ไหมนี่ทำได้นะครับทำให้เป็นเส้นดีๆได้ไหมแบบไม่ใช่เป็นเส้นประนี่ก็ทำได้ ครับเราสามารถแบบปรับ adapt ใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายมาก นี่เลย นะครับโอ้โหใครเห็นเนี่ยบอกเลยว่า TradingView เนี่ยตอบโจทย์มากในการใช้เนาะทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเห็นละว่าเราอยากตีเป็นเลยาวๆเราต้องทำไงนี่ครับลากมาครับนี่ปุ๊บก็จะเป็นเลยาวแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยเห็นไหม นะครับแต่ผมว่าไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเราวิเคราะห์กราฟเราก็วิเคราะห์เป็นช่วงอะเนาะ นะครับเราก็เลยต้องใช้เส้นแนวโน้มเป็นหลักทีนี้ครับหลายๆคนก็จะเกิดคำถามว่าอ่าแล้วถ้าเจอแนวรับแนวต้านต้องทำไงนะครับนี่สมมติว่าตรงนี้คือแนวต้านปุ๊บผมตีมาอย่างนี้เห็นไหมจะกลายเป็นเส้นประสมมติว่าผมไม่อยากให้มันเป็นเส้นประล่ะ ก็ทำให้เป็นเส้นทึบแบบนี้นี่เราก็จะได้เส้นแนวต้านออกมานะครับ นะหรือว่าแบบโอ๊ยฉันไม่อยากตีให้มันแบบเป็นแนวนอนยาวขนาดเนี้ยถามว่าเป็นแนวนอนอีกได้ไหมเป็นแนวนอนแบบนี้ได้ครับนี่ตีมาแค่นี้ค่ะปึ๊บปุ๊บนี่เห็นไหม เราก็จะได้เส้น ออกมานะครับ สามารถกดเปลี่ยนสี กดขนาดได้ว่าเราอยากได้หนาแค่ไหนนะครับ หรือว่ากดเลือกได้ว่าเป็นเส้นปลาเป็นเส้นไข่ปลาดีไหมอะไรเงี้ยครับ สามารถเลือกได้หมดเนาะนะครับ ในตัวของ Trading View นะครับ ถัดมาครับ อ่าผมจะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน ที่มันสามารถใช้ได้บ่อยๆเนาะ ถัดมานะครับ นั่นก็เป็น Fibo นะครับ Fibo นะครับคืออะไรนะครับ Fibo คือหนึ่งในเครื่องมือเนาะที่สามารถใช้วัดนะครับ การย่อได้นะครับ การไปต่อได้ ก็ผมใช้หลักๆมีอยู่สอง Fibo ด้วยกันนะครับ แต่ Fibo ในนี้มีใช้เยอะมากลองเพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะ ผมใช้ Fibo นะครับ ฟิโบนัชชีธรรมดานะครับอ่าสมมติว่าผมลากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเออเนี่ยการย่อเป็นยังไงนะครับสะบัดเนี่ยย่อ ห้าสิบ ย่อ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าถ้าผมอยากจะใช้ Fibo ตัวที่ผมจะหานะครับ ในจังหวะย่อแล้วดีดขึ้น ผมก็จะใช้ extension นะครับ ดูว่าย่อปุ๊บสามารถจะดีดขึ้นตรงไหนบ้างเนี่ยก็จะใช้ extension ออกมานะครับ เราก็สามารถปรับสีปรับอะไรได้เยอะนะเนี่ยครับลองไปปรับสีปรับเลเวลอะไรเล่นดู นะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะไม่ไม่นี้แล้วกัน เมื่อกี้กดผิดนะครับ ไม่ไม่ยกเลิกยกเลิกอ่ะยกเลิกไปก่อนนะครับ เมื่อกี้กดตัวคีย์ตัวเลขผิด นี่ครับก็จะสามารถ ตั้งค่าได้หลายหลากหลายเหมือนกันนะครับ นี่คือตัว Trading View เนาะ ถัดมานะครับ หลังจาก Fibo ละก็จะมีรูปแบบต่างๆนะครับ เป็นรูปแบบ pattern เช่น Head and Shoulder ครับ วิธีการเขียนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Head and Shoulder ก็จะเป็นไหล่ซ้ายหัว นะครับนี่ปุ๊บถ้าสมมติว่าเราเจอ Head and Shoulder เราก็สามารถวิเคราะห์แบบนี้ได้ ครับก็จะเป็นแบบรูปแบบที่หลากหลายมากเนาะในตัวของนี้ อ่ะอันนี้ผมก็จะใช้แบบการคาดการณ์การซื้อการขายเนี่ยสมมติว่าถ้าผมอยากจะขายตรงนี้ใช่ไหมอ่ะผมก็ตั้งคำว่า short นะครับก็จะมีคำว่าการซื้อกับการ short short แปลว่าขายนะครับ ซื้อก็คือ buy นั่นแหละ แล้วผมจะ short ตรงนี้แล้วกัน ผมก็กดตรงนี้ปุ๊บนะครับนี่เห็นนะเราก็สามารถลากอัตราส่วนในการเข้าเทรดได้ เช่น ผมอยากจะ เล่นนะครับ เอส แอล ห้าร้อย จุดแล้วกันตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนว่าเป็น ห้าพัน เพราะว่าตัวเลขมันเป็นอัตราส่วนเนาะ อ่าเล่น ที พี ห้าร้อย จุดนะครับ เอส แอล ห้าร้อย จุด ผมก็จะลากออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะได้ เอส แอล ที พี ห้าร้อย ห้าร้อย นะครับ ในการเข้าเทรดอ๋อห้าร้อย ก็คือนี่นะครับ ก็จะเป็น ห้าร้อย ห้าร้อย นะครับ เมื่อกี้ใส่ผิดนะ editor ครับ เมื่อกี้ใส่ผิดนะครับ เดี๋ยวตัดออกนะไอ้ห้า ห้าพันโอเค สมมุติว่า เอาใหม่เลย นะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ ผมอยากจะเข้าออเดอร์ short นะ ผมก็มาสมมุติดู นะครับปุ๊บเนี่ย short ก็คือไม้ sell นี่แหละอ่าเราก็สามารถมาตั้งค่าได้ว่าเราอยาก set เอส แอล ที พี ประมาณเท่าไหร่ สมมติว่าตรงนี้นะครับ ระดับกำไรก็คือ ที พี เนาะสมมติว่าผมอยากจะเก็บ ที พี ห้าร้อย จุด เอส แอล ห้าร้อย จุดนะครับ ระดับขาดทุนก็จะกดตั้งค่าออกมาปึ๊บอ่ะซูมเข้าไปดูครับ เราก็จะได้ระยะในการวิ่งของกราฟนะครับ นี่คือ ห้าร้อย จุด ถ้าวิ่งไปโซนสีแดงก็ เอส แอล ครับ วิ่งสุดโซนสีเขียวก็สามารถ ที พี นะครับ หรือว่าเรามองว่าเอ้ยกราฟมีโอกาสขึ้นได้ เพื่อนๆก็สามารถกดคำว่าซื้อนะครับ กดมาตั้งตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น ห้าร้อย ห้าร้อย เหมือนเดิมได้นะครับ ตั้งได้นะครับปึ๊บหรือว่าใครก็ตามที่สมมติว่าเอออยากจะเข้า pending อ่ะแบบว่าอยากจะเล่นที่แนวต้านนี้นะครับนี่สามารถกด pending ไว้ก่อนกด short ตรงนี้ปุ๊บนี่แล้วก็สามารถมาเลือกได้เหมือนกันนะครับถ้ากราฟวิ่งมาชนมันก็จะนะครับกินสีในออเดอร์นั้นอัตโนมัตินะครับหรือว่าวิธีการของผมเนาะผมก็จะตั้งไว้ตรงนี้แล้วผมก็จะไปตั้งในตัวของ เอ็ม ที ไฟว์ อีกรอบนึงนะครับในการเข้าเทรดอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับทีนี้ก็จะมีตัวอักษรอะไรต่างๆเป็นพู่กันเป็นอะไรให้เขียนนะพู่กันก็สามารถเขียนได้นะครับเนี่ยเขียนอะไรก็ได้เนี่ยเห็นนะนะครับแล้วแต่เราเลยหรือว่าตัวของสี่เหลี่ยมผมชอบใช้นะตัวนี้เป็นกรอบเป็นโซนนะครับเนี่ยผมก็จะตีออกมาเป็นโซนนี้เป็นโซนแนวต้านนะครับอะไรเงี้ยนะครับจริงเราสามารถใส่ตัวหนังสือได้ด้วยนะครับสมมติว่าผมตีมั่วๆอย่างนี้แล้วกันเพิ่มตัวหนังสือนะครับโซนแนวต้านดูนะโซนอ่า resistance zone แล้วกัน resistance zone อ้าวพิมพ์ผิดนะฮะ resistance zone นี่ผมก็จะพิมพ์อะไรประมาณนี้นะครับพิมพ์ไว้เพื่อแบบว่าเออเราจะได้รับรู้ว่าโซนที่เราตีขึ้นมาคือโซนอะไรนะครับเออเราสามารถเขียนตัวหนังสือได้ด้วยกดตัว T นะครับเป็นตัวหนังสือเนาะแบบโซนแนวต้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับโซนแนวต้านอะไรประมาณนี้นะครับอ่าเราก็จะสามารถได้โซนแนวต้านโอเคอ่าแล้วก็รูปหัวใจเนี่ยก็จะเป็นอีโมจิต่างๆสมมติว่าผมชอบแล้วกันผมก็กดเนี่ยครับอ่าลดกดไลค์ไว้นะครับหรือว่าแบบไม่ชอบหรือว่าอะไรก็ตามก็กดแบบทุบนิ้วไว้อะไรเงี้ยนะครับลองไปเล่นดูเนาะแล้วก็มีอัตราส่วนการวัดที่หลากหลายนะครับการวัดเนี่ยต่างๆเนี่ยจุดแบบลงมากี่จุด หนึ่งพัน จุดขึ้นไปห้าร้อยจุดอ่าวันเดือนเท่าไหร่เนี่ยใช้วันเท่าไหร่นะครับหกวันสองวันอะไรเงี้ยนะครับสามารถเอาไปวัดได้นะครับอ่ะส่วนข้างล่างถัดมาเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยใช้ผมก็จะยังไม่สอนแล้วกันนะครับทีนี้ในการเข้าออเดอร์ล่ะผมก็จะใช้มือถือเป็นหลักนะเอาจริงนะผมก็ในตัวของ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับนี่เลย เอ็ม ที ไฟว์ นะครับกดเข้ามาใน เอ็ม ที ไฟว์ ครับหน้าตาก็จะเป็นเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บนี่ครับกดเข้ามาในตัวของ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับหน้าตาอะไรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะอย่างนี้พอร์ตผมก็ถือ run run อยู่ประมาณสองร้อยกว่าเหรียญนะครับอันนี้ก็เทรดทองคำนะครับก็เทรดกันเล่นๆขำๆนะครับหน้าตาของ เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยก็จะเป็นเป็นคู่ทรัพย์สินให้เลือกเยอะๆนะครับเราก็สามารถเข้าไปเลือกทรัพย์สินได้นะครับว่าเราอยากเทรดคู่อะไรนะครับสมมติว่าผมจะเทรดคู่ทองคำแล้วกันวิธีการผมก็จะแตะนะครับแตะตัวนี้นะครับแตะตัวนี้ปุ๊บนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่ากราฟนะครับเนี่ยขึ้นคำว่ากราฟเห็นนะคำว่ากราฟตรงนี้นะครับผมก็จะแตะตรงนี้ปุ๊บนะครับก็จะเจอกราฟของตัวของทองคำเนาะเนี่ยที่เราแบบเข้า sell ไว้เมื่อกี้นะครับ นี่เราก็เข้า sell ไว้อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นออเดอร์ sell นะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าละออเดอร์เราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยออเดอร์เรามันอยู่ตรงไหน แล้วก็กำไร ที พี เท่าไหร่ก็สามารถกดตรงนี้ครับ ข้างล่างตรงนี้ในการซื้อขายกดเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นอะไรประมาณนี้ อ่าเห็นไหมครับ หรือว่าเราสามารถดูประวัติได้นะครับ การเทรดเนี่ยดูนะครับเนี่ยประวัติการเทรดเราก็สามารถดูได้นะครับนี่ ประวัติการเทรดอะไรก็ต่างๆ ก็สามารถดูได้นะครับ นี่ ลองเอาไปศึกษาดูนะครับว่าใช้อะไรประมาณไหน นะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ เอ็ม ที ไฟว์ เนาะผมก็สำหรับส่วนตัวละผมใช้ เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยส่วนมากผมจะใช้ใน มือถือนะครับส่วนในคอมพิวเตอร์เนี่ยผมก็จะมาวิเคราะห์ตัวของ TradingView นะครับหรือว่าใครเนี่ยชอบแบบเออเนี่ยใช้ TradingView นะครับเพื่อนๆก็สามารถนี่นะผมมีทุกตัวเลย cTrader ก็มี นะครับแล้วก็เนี่ยเข้ามาตัวของ TradingView ตรงนี้ได้นะครับในมือถือเนี่ยกด TradingView นะครับมันก็จะขึ้นเป็นกราฟมาอะไรเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถใช้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งได้นะครับแนวนอนก็จะเห็นกราฟแบบคล้ายๆคอมพิวเตอร์นี่แหละเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ถ้าเป็นแนวตั้งเราก็จะเอาไว้วิเคราะห์นะครับในรูปแบบของ สั้นๆนะครับ ก็สามารถเอาไป adapt ใช้ด้วยกันได้นะแล้วก็ครั้งถัดไปนะครับเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆเห็นละว่าเราสามารถใช้เครื่องมือพวกนี้เนี่ยในการมาวิเคราะห์กราฟ หรือว่าการช่วยตัดสินใจในการเข้าเทรดได้ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมนะครับในครั้งถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องของการใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ข่าว เว็บไซต์ที่ดูวิเคราะห์ข่าวนะครับเว็บไซต์ที่เอาไว้ดูและใช้วิเคราะห์ข่าวมีตัวไหนบ้าง แล้วก็มีการดูยังไงนะครับแล้วก็ข่าวแต่ละข่าวเนี่ยมีปัจจัยพื้นฐานในด้านของเทคนิคในด้านของ Fundamental ยังไงบ้าง เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับโอเคเลยครับ ใครที่อยากจะ ได้รับความรู้แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับกับ อี พี นี้ฮะหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้มากเลยแหละนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตามนะครับให้กับช่อง Pok Innovate ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Pok Innovate ครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ